นิทานเรื่องแม่มดกับหมี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมีบ้านแม่มดในพื้นที่แห่งหนึ่ง หมีสองตัวเดินทางมาเห็นบ้านของแม่มด ก็เลยเดินเข้าไป ด้วยความสงสัย นั่นใครน่ะ แม่มดพูด เจ้าหมีหันมา แม่มดทำอุบาย ให้พวกหมีนั้นเข้าไปที่บ้านแม่มด หลอกว่ามีของให้กินเจ้าหมีหลงเชื่อเลยเข้าไป ผลปรากฏว่า เจ้าหมีหลงเชื่อเพราะคิดว่าแม่มดจะทำอาหารให้รับประทาน เมื่อเขาเข้าบ้าน เจ้าหมีรู้สึกหวาดเสียว เพราะบ้านแม่มดนั้นน่ากลัว เพราะบ้านแม่มดน่ากลัวและไม่มีอาหารอยู่จริง หมีตัวแรกโดนขัง อยู่ในคุก หมีตัวถัดมาคิดว่าจะทำยังไง แต่แม่มดบอกว่าทำอาหารให้หมีตัวที่หนึ่ง เขาถามว่าหมีตัวที่สองนั้นไปไหน แม่มดบอกว่าหมีตัวที่สองนั้นถูกฆ่าไปแล้ว แต่หมีตัวแรกไม่เชื่อ ในสิ่งที่แม่มดพูด แม่มดพูดมันคือความจริง หมีตัวที่หนึ่งยื่นกุญแจมาให้หมีตัวที่สองและไขประตูจนเคฟออกไปได้ แม่มดบอกว่าจะไปเก็บปลา ฉันจะไปเก็บปลานะ หมีตัวที่หนึ่งตามแม่มดไปแล้วผลักแม่มดจมน้ำ หมีตัวที่หนึ่งได้พบกับหมีตัวที่สองอีกครั้ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปตลอดกาล
เย้